ก็เหลือเวลาติวอีกสองวันเท่านั้น คือวันนี้และพรุ่งนี้เราก็ สิ้นสุดกันแล้ว ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมแล้วช่วงนี้ มาดูเฉลยวิชาแปลมคธเป็นไทยของวันที่สิบเก้า กุมภาพันธ์สองห้าหกห้า อันนี้ก็ออกของเรื่องพระเถระชื่อว่าโลลุทายีสองข้อเลย ก็ถือว่า อยู่ท้ายๆของภาคที่ห้า ซึ่งเราก็ควรจะ ดูกันเป็นกรณีพิเศษสำหรับหน้าหน้าหลังๆประมาณนี้แหละ มาดูข้อที่หนึ่งแปลโดยพยัญชนะ อันนี้ก็จะเป็นอตีเต แต่ถ้าเกิดใครจำเนื้อความข้างบนได้ก็อาจจะ อันว่าพระศาสดาทรงนำมาแล้วซึ่งเรื่องอารมณ์ไปแล้วว่าใส่มาด้วยก็ดี แต่อันนี้มันมองไม่เห็น แล้วมันก็ไม่มีอิติเป็นตัว บ่งบอกว่าจะเปิด นอกจากว่า จะรู้อ่าให้ ถ้าถ้านำมาก็ต้องสองข้อเลยถ้านั้นไม่ต้องใส่ก็ได้หรือใครจะใส่มาก็ได้เพื่อกัน อ่า การกินปอไว้ก่อนก็ได้อยู่ อันนี้ก็แปลโดยนะ อติติแปลก่อนได้เลยในการอาล่วง ในการอาล่วงไปแล้ว แล้วก็ตัวบรรทัดก็คือ นี่ บุตรมันอยู่หน้าตัว นามอ่ะฮะแล้วคือนามที่เป็นวิเศษณะมันควรจะอยู่ ไว้หน้านามที่ ที่มันขยายฉะนั้นเราเอาตัวนี้แปลก่อน ถึงแม้ว่าอาจจะแปลอรบุตรของพราหมณ์ชื่อว่านี้ชื่อว่านี้มันก็ได้อยู่แต่ว่า อันนี้เขาวางนามถ้าการ นามตัวไหนหรือกุนามตัวไหนจะขยายนามอีกตัวหนึ่งโดยมากเขาจะวางไว้หน้าฉะนั้นเราก็จะแปลตัวนี้ก่อน ชื่ออันว่า สมทัตกุมารหรือกุมารชื่อว่าสมทัต ปุตโตผู้เป็นบุตรหรือผู้เป็นลูกชายพระมรศักดิ์ของพราหมณ์อคิทัตตนมะชื่อว่าอคิทัตตะพาราณสีพาราณสียังในเมืองพาราณสี อุปัตหิบรรลุแล้วราชนังซึ่งพระราชา โสกโยกสมทัตตกุมารโรอันว่าสมทัตกุมารนั้น ปิโยเป็นที่รัก มนาโปเป็นที่ ยังใจให้เอิบอาบตัสสะ ตัสสะโยกอะไร ตัสสะราชา มันผิดตั้งแต่โยกแล้วตัสสะรัญโยของพระราชานั้น โหสิได้เป็นแล้ว ฉะนั้นคนที่ไม่เก่งไวยากรณ์เนี่ย สัมพันธ์จะมีปัญหาด้วย มีปัญหาสัมพันธ์เพราะอะไรเพราะมันจะโยกไม่ถูกนั่นเอง นะก็พระมนวพราหมณ์นิสยะอาศัยแล้วกสิกะกสิกมังทับศัพท์อะไรซึ่งกสิกรรม หรือซึ่งกรรมคือการไถ ชีวติย่อมเป็นอยู่ทเวโคนาอมรโคทั้งหลาย สอง ตัสสะพราหมณัสสะของพราหมณ์นั้นอเหสุงได้มีแล้วหรือจะแปลว่าอโรโคทั้งหลายสองได้มีแล้วแก่ พราหมณ์นั้นก็ได้ เตสุโคเนสุในโคทั้งหลายเหล่านั้นหนา เอโกโคโนอันวโคตัวหนึ่งมะโตตายแล้ว พระมรวาพราหมณ์อาหะเก่าแล้วปุตังกะบุตร ว่า ตาตาโสมทัตตะ ดูก่อนพ่อผู้ชื่อว่าสมทัต ที่จริงแปลตัวใดตัวหนึ่งก็มันก็ได้อยู่นะดูก่อนสมทัตผู้เป็นพ่อถ้าแปลอย่างนี้มันแปลกๆนะพ่อเรียกลูกผู้เป็นพ่อ อืมก็แปลตามอันที่แปลว่าชื่อว่าแล้วกันดูก่อน อ่าแน่พ่อผู้ชื่อว่าสมทัต แล้วก็ตะวังอันว่าเจ้าดูจาก อาหาระตัวนี้ลงหิลงผี ยาจตวาขอแล้ว ราชานังกะพระราชาอาหาระจงนำมาเอกังโคนังซึ่งโคตัวหนึ่ง เมแก่เราอิติดังนี้ สมทัตตะวันว่าสมทัตจินเจตวาคิดแล้วอิติว่าสเจทว่าอาหังอันว่าเรายาจิตสามิจัก ทูลขอราชานังกะพระราชาไซ ละหุภาโวเม แล้วความที่แห่งเราเป็นคนเบา ปัญญายิสติจักปรากฏอิติดังนี้ วัตวากล่าวแล้วอิติว่า ตาตะข้าแต่พ่อ ตุมเหเอวะอันว่าท่านทั้งหลายนั่นเทียวยาจถะจงทูลขอราชานังกะพระราชา เถิดอิติดังนี้ไม่มีเถิดก็ได้จงก็ได้ธรรมดาอ่ะ วัจเนคัมคำอิติว่า ตาตะ ตาตะ นี่แปลว่าใคร ถ้า พ่อเรียกลูกใช้ตาตะก็แน่พ่อ ถ้าเกิดลูกเรียกพ่อก็ใช้ว่าข้าแต่ ตาตะอย่างเงี้ยตัวนี้จะควรจะเป็นไง แน่พ่อแน่พ่อ แต่เหตุถ้าอย่างนั้น ตะวังอันว่าเจ้ามังเทตวายาหิจงพาซึ่งเราไปเถิดหรือเอาพาแล้วซึ่งเราจงไปจงไปเถิดอิติดังนี้ พระมเนนะอันพรามวุเตกล่าวแล้วเจนเตสิคิดแล้ว อิติว่าถึงตรงนี้ ยังพรามโนก็คือพ่อนี่แหละเอาพรามนี้ อ่า ทันทะปัญโยผู้มีปัญญาเขา เพื่ออาจจะมีผู้มีปัญญาช้าก็ได้ทันทะทันทะแปลว่าช้าก็ได้ผู้มีปัญญาเขา นัชชานาติย่อมไม่รู้ วัจนะมัตตังปิประโยคกรณังเข้ามา ซึ่งเหตุ แม้สักว่าคำว่า ระวังอันว่าท่าน อภิกมะจงก้าวไปข้างหน้า ตวามันท่านอภิกมะจงถอยกลับอิติดังนี้ก็คือใช้ประธานตวังสองตัว เพราะนี่คือหิลบหิมันเป็นอภิบทหน้ากรรมธาตุอันนี้ปฏิบทหน้ากรรมธาตุ ลงหิทั้งคู่แล้วลบหิทิ้งไป ย่อมไม่รู้ซึ่งเหตุไม่สมคำว่าอันว่าท่านจงก้าวไปข้างหน้าอันว่าท่านจงถอยกลับดังนี้ อัญญสมิงวัจเนคำคำอื่นอัตนาอันตนวัตเพพึงกล่าว ขึ้นประธานมาอีกก็ได้หรือไม่ขึ้นก็ได้เอายังพระมโนพรามนี้วัตติย่อมกล่าวอันยังเอวะวัจนังซึ่งคำอื่น นั่นเทียว อาหังว่าเราสิกขาเปตวากโยกพรามนังขึ้นมา ยังพรามนี้ ก็คือพ่อแหละยังพรามนี้ให้ ศึกษาแล้วเนสามิจักนำไปตังพรามนังซึ่งพรามนั้นอิติดังนี้ โสสมทัตตนว่าสมทัตนั้น ตังอาทยะ ตังก็โยกพรามนังเข้ามาพาวแล้วซึ่งพรามนั้น คันวาไปแล้วสุสานังสู่ป่าช้าวีรรัตถัมภกังนามะชื่อว่า วีรรัตถัมภกะ ทับศัพท์ไปเลย พันธิ ผูกแล้วตินะกลาเปซึ่งฟ่อนแห่งหญ้าทั้งหลาย เป็นผู้พจน์ด้วยกลาปะเป็นปุงลิง ถ้าเป็นเอก็แปลว่าเป็นทุติยาพหุ แล้วก็กัตวากระทำแล้วอันนี้ก็ ใส่นามานิเป็นตัวเปิดชื่อ นามานิหรือนามังก็ได้ เป็นเอกะหรือพหุมันก็พอได้อยู่ หรือใครไม่ได้ก็กระทำแล้วด้วยคำว่า หรือไม่เช่นนั้นอืมไม่ได้มันมีกัตวาอยู่หลังต้องใส่ตัวอะไรมา อยู่ข้างหน้ากัตวาตัวหนึ่ง ใจบอกใส่วัตวากล่าวแล้วว่าดังนี้แล้วก็ทำแล้วซึ่งชื่อทั้งหลาย มันก็พอได้อยู่แต่ว่าเอานามานี่เป็นตัวเปิดแล้วกันก็ทำแล้วซึ่งชื่อทั้งหลายอิติว่า ยังประโยคตัวนี้มาให้เป็นประธานเป็นเอกะ ยังตินะกลาโปอันว่าฟ้อนแห่งหญ้านี้ราชาเป็นพระราชาแล้วก็ใส่บทติคุมภาคมาโหติย่อมเป็น แล้วก็ยังกลาโปอันว่าฟ้อนแห่งหญ้านี้อุปราชาเป็นอุปราช แล้วก็โหติ ย่อมเป็น แล้วก็ยังกลาโปอันว่าฟ้อนแห่งหญ้านี้เสนาปฏิเป็นเสนาบดี แล้วก็โหติย่อมเป็นอิติดังนี้ ทัศตวาแสดงแล้วปิตุแก่บิดาปฏิปาติยาตามลำดับ พอถึงตรงนี้แล้วช่วงสำคัญอยู่ตรงนี้เนี่ยช่วงสำคัญอยู่ตรงนี้เนี่ย จะมีเลขใน ฉะนั้นตัวที่เปิดมันซ่อนมันซ่อนไว้อยู่ตรงไหนมันซ่อนไว้ตรงนี้นี่ มันไม่คือตัวอื่นเขาใส่เข้ามาตัวนี้กลับไม่ใส่วัตวามาตรงนี้ไงวัตวาเก่าแล้วอิติว่า แล้วก็เลขในประโยคแรกนี่คือประโยคภาวะวาจก ก็คือเอาตัวนะพิจารณาขึ้นมาก่อน ตุมเหหิอันท่านทั้งหลาย คันตวาไปแล้วราชกุรังสู่ราชตระกูล อภิกมิอภิกมิตพังพึงก้าวไปข้างหน้าเอวังอย่างนี้นี่คือหนึ่งประโยค ประโยคข้างหลังไม่สมบูรณ์เอาข้างหน้ามาช่วยนี่อันท่านทั้งหลายไปแล้วสู่ราชตระกูล ก็ปฏิกมิตพังพึงถอยกลับเอวังอย่างนี้นั้นสองประโยคแล้วเป็นเผาวจกประโยคต่อมา ประโยคแรกสมบูรณ์เห็นไหมประโยคหลังจะไม่สมบูรณ์ เหมือนกันก็ ราชาและพระราชาอันนี้ต้องขึ้นตัวนักเมตตาขึ้นมาหน่อยตุมหิอันท่านทั้งหลาย วัตโพพึงกราบทูลเอวังนามะชื่ออย่างนี้ แล้วก็อุปราชาอันว่าอุปราชแต่มาอีกตุมเหหิ อันท่านทั้งหลาย วัตโพพึงกราบทูลเอวัง อย่างนี้ อันนี้ก็คือเป็นสองประโยคกรรมวาจกสองประโยคประโยคต่อมา เห็นไหมมีราชานาอุปสงค์มิตวาต้องมีคนแน่คณะก็คือตุมเหอยู่นี่ตัวประธานอยู่นี่ เกียร์ก็ภาคอยู่ข้างหลังตุมเหต้องขึ้นมา ตุมเหอันว่า ท่านทั้งหลายอุปสังมิตวาเข้าไปเฝ้าแล้วราชานังซึ่งพระราชา วัตวากราบทูลและเอวังอย่างนี้อิติว่า มหาราชา ข้าแต่มหาราชเจ้าและตัวประธานที่อย่าลืมคือตุมันเป็นตุของมันจะมีที่เป็นปฐมบุรุษอย่าได้ขึ้นตะวังมาขึ้นประธานที่เป็นปฐมบุรุษเท่านั้น คืออะไรเทโว อนุพระราชาอะไรก็ยังได้อนุพระราชาจงชนะ หรืออะไรก็ได้หรือเทโวอนุพระองค์ผู้สมมติเทพ ถ้าเทโวแล้วกลัวจะอนุพระองค์ไม่มีผู้สมมติเทพอาจจะโดนปอก็ได้ นั้นก็อนุพระราชาก็ได้ ฉะนั้นคือเทโวถ้านึกถึงเทโวได้แต่เราเขียนมันไม่หมดอนุพระองค์ ลืมผู้สมมติเทพอ่านี่โดนกินปอได้เช่นกันฉะนั้นถ้าจะให้หลีกเลี่ยงก็คือ อนุพระราชาก็ได้เชตุขอจงชนะหรือไม่จำได้ก็เทโวอนุพระองค์ผู้สมมติเทพ เชตุจงชนะอิติดังนี้ แล้วก็วัตวากาไรมังคถังซึ่งคาถานี้ยาใจยาถะอันนี้อายาอายาถะวิพัฒน์ เป็นของอะไรสัตมีพัฒน์แปลว่าพึงพึงทูลขอโควังซึ่งโคนังซึ่งโค อิติดังนี้แล้วก็อันนี้ก็พระมนังยังพราบุคนาปริสิให้ เรียนเอาแล้วคาถังซึ่งคาถา อิติว่า ก็แปลรับนาก่อนมหาราชาข้าแต่มหาราช แล้วก็แปลประโยคยะขึ้นมาทานมาไม่ยังอันว่าข้าพงทั้งหลายกสามะเสย่อมไถสิ เกตังซึ่งนาเยหิโยโคเนหิขมาด้วยโคทั้งหลายเหล่าใด แล้วก็เตโคนาอันนี้ก็ต้องใส่ เตทเวเอาตะมารับด้วยเตทเวโคนา อันว่าโคทั้งหลายสองเหล่านั้นเมของข้าพระองค์มันก็ใส่พงภาคมา อัติดุโหติ มีอยู่ มีอยู่ แล้วก็ต่อมาข้างล่างแปลเทวะก่อนเทวะข้าแต่พงผู้สมมติเทพ เตสุโคเนสุในโคตั้งหลายเหล่านั้นหนาเอโกโคโนอมโคตัวหนึ่งมะโตตายแล้วเป็นประโยคลบถอน แล้วก็ประโยคต่อมาขัตติยะข้าแต่กษัตริย์ ตวังว่าพระองค์ทิหิจงพระราชทานทุยังโคนังซึ่งโคตัวที่สองอิติ ดังนี้ นี่คือแปลโดยพยัญชนะ ฉะนั้นเวลาเขียนเนี่ย เขียนสามบรรทัดแรกนี้ให้จบก่อน แล้วขีดเส้นใต้อันนี้ผมขีดแค่นี้ที่จริงแล้ว เวลาท่านทั้งหลายไปทำต้องขีดยาว สุดกูไปเลย ทะลุทะลวงทั้งหน้านั้นไปเลย ไม่มีเว้นบางทีข้างหน้าไม่ขีดเอาแค่เอาเอาเอาแค่นี้จะได้ตรงกับเส้นกั้นบางคนจะได้ตรงกับเส้นกั้นแค่นี้ตรงนี้เว้าไว้ ขีดยาวเลยยาวไปทั้งหมดเลยครับไม่มีเว้าเว้าตรงไหนทั้งสิ้น ดีนะผมไม่ได้ตรวจถ้าตรวจมันกินจะกินพวกนี้เป็นปอสองปอตลอด และ แปลโดยนะก็คือเขียนด้วย จะตีเส้นหรือไม่ตีเส้นก็ได้ขอให้มี และข้อที่หนึ่ง นี่คือจะจะวันเกิดวันสุดท้ายแล้วข้อหนึ่งมันยังไม่มีเลยข้อหนึ่งยังหายไปไหนข้อหนึ่งยังอยู่ข้างนอกนอกเส้นอยู่เลยผมไปดูแต่ละอืมบางคนข้อหนึ่งยังเขียนอยู่นอกเส้น แต่ข้างในนี่คืออะไร โจทย์ที่ให้มานี่ไม่ได้เอาข้อหนึ่งมาไว้ตรงนี้สักหน่อยหนึ่งมันไว้อยู่ตรงนี้เนี่ยมันไว้อยู่ตรงนี้เนี่ย ทำไมมันไม่อยู่ตรงนี้สักทีหนึ่ง มันเป็นเพราะอะไร ทำไมมันต้องอยู่ข้างนอกอยู่ตลอดเวลามันไม่อยู่ตรงนี้สักทีหนึ่ง มันเป็นเพราะอะไรไม่เข้าใจอยู่เนี่ย อ่ามันต้องอยู่ตรงนี้ เวลาเราไปเขียน ตั้งแต่ประโยคนี้เป็นต้นไปพอพอไปถึงประโยคสี่ประโยคห้าประโยคหกไปดูเขาเขียนดิเขาจะมีแปลโดยอรรถสองข้อ เขาไม่เอาเลขเหนือไว้ข้างนอกเขาเขียน อยู่ข้างในอยู่ตลอด แต่ว่าเป็นของประโยคสี่เนี่ยมันจะไม่มีตรงนี้แล้ว มันจะไม่มีตรงนี้ และมันจะไม่มีตรงนี้ เขารู้กันโดยในว่าของประโยคสี่เนี่ย วิชาแปลมคตเป็นไทยเขียนแปลโดยอรรถเลยไม่มีโดยพยัญชนะ ฉะนั้นแปลโดยพยัญชนะกับแปลโดยอรรถเนี่ยของประโยคสี่ไปถึงประโยคเก้ามันจะไม่เขียนแล้ว มันเขียนข้อหนึ่ง แล้วข้อสองมีสองข้อแค่นี้เอง ต่อมาแปลโดย อรรถ โส การวางวิเศษณสรรพนามไว้มันมีทางแปลมันมีการแปลอยู่สองอย่างเท่านั้น หนึ่ง ถ้าเราโยกนามขึ้นมา ทั้งนามทั้งวิเศษณะ ต้องแปลด้วย ถ้าเรายกนามขึ้นมาทั้งนามทั้งวิเศษณะต้อง แปลด้วย ถ้าเราใช้วิเศษณะแทน คนที่พูดมาแล้ว เราเราจะไม่คือแทนเราไม่ยกนามอีกโสตัวนี้ก็ต้องแปลว่าเขา หรือท่านหรือมันหรืออะไรก็แล้วแต่ฉะนั้นคือถ้าใช้แทนก็ต้องแทนจริงๆถ้ายกมาก็ต้องแปลฉะนั้นตัวนี้คือ อ่าถ้ายกมาพราหมณ์นั้นอ่าถ้ายกมาหรือเขาก็ประมาณนี้ เขาตั้ง คาถังปกุนังกตวานี่ ทำคาถานั้นให้แคล่วคล่อง ทำคาถานั้นให้แคล่วคล่องหรือท่องคาถานั้นให้แคล่วคล่องหรือให้ชำนาญ เราใช้คำว่าให้ ให้ตัวเดียวก็พอให้แคล่วคล่องให้ชำนาญมันต้องมีไม่ต้องแปลเป็นวิกฤตกรรมะเต็มรูปแบบก็ได้มันต้องมีคำว่าเป็นก็ได้ให้แคล่วคล่องให้ชำนาญ แล้วก็สังวัชระมัตเตนะ โดยการสักว่าหนึ่งปีหรือโดยการประมาณหนึ่งปี แล้วก็ปกุณะภาวังปุตสะอโรเจตวาบอกความที่คาถาแคล่วคล่อง หรือบอกความที่คาถานั้นแคล่วคล่องแก่ บุตรหรือแก่ลูกชาย วุเตวุเตนี่คือประโยคแทรกเมื่อ เมื่อใครเมื่อสมทัตกุมารกล่าวว่าหรือเมื่อลูกชายพูดว่าจากนั้นจำนวนการแปลโดยอรรถเฉพาะวุเตเฉพาะวุเต เราจะไม่นิยมใช้คำว่าคันว่าคำว่าดังนี้อัน สมทัตกุมารกล่าวแล้วนี่มันคือสำนวนโดยพยัญชนะ ฉะนั้นเราจะแปลล้ม ล้มที่ว่าล้มโครงสร้างของ ประโยคลักษณะไปเลยคือเอาเหมือนเอาตัวอนัวิตาขึ้นมาแปลผสมเป็น เป็นลักษณะแต่ว่าประโยคลักษณะหรือประโยคอนาทรแปลอัดแปลว่าเมื่อเหมือนกันหมดก็พึงแปลว่า เมื่อสมทัตกุมาร พูดว่า ตาตาพ่อ หรือแน่พ่ออ่า ตาตาตาข้าแต่พ่อทีนี้ถ้าอย่างนั้น ตุมเห ท่าน กันจิเอวะปนาการังอาทยะอาคัตถะ จงถือเอาเครื่องบรรณาการอะไรนั่นแหละมาอหัง ข้าพเจ้า ปุริมะตรังคันตวา ลันโยสนิเกทัสสามิ จักไป ก่อนกว่าจักไปก่อนกว่าแล้วยืนอยู่ในสำนักของพระราชา จบแล้วก็จบเลย วัตวาจึงกล่าวว่า สาธุตาตา ดีละพ่อเห็นไหม ฉะนั้นอารัปนะอยู่หลังสำนวนแปลในอัดเราสามารถแปลทีหลังได้ดีละพ่อหรือใครยังติดสำนวนโดยพยัญชนะก็ได้ข้าแต่พ่อดีละ ก็ได้ ดังนี้แล้วปนาการังเขตวาถือเอา เครื่องบรรณาการแล้วก็ อุตสาหปโตถึงความอุตสาหะ สมทัตสะลัญโยสนิเกทิตะกาเลใน เวลาที่ในเวลาที่ในการแห่งฉะนั้นในการแห่งเนี่ยแห่งตัวเนี้ย การแปลโดยอ่านแห่งเราสามารถแปลว่าที่ได้ ในเวลาที่สมณกุมาร ยืนอยู่ใน ที่ใกล้หรือในสำนักของพระราชา หรือใครยังติดอยู่ยังไม่กล้าก็ออกสำนวนแห่งตามปกติได้ ในการแห่งสมทัตกุมารยืนอยู่ในสำนักของยืนอยู่ในที่ใกล้หรือในสำนักของพระราชา แล้วก็ราชกุรังคตวาไปยังราชตระกูลแล้ว รัญญาตุถะจิตเตนะกตะปริสัม โมทโน ผู้มีความบันเทิงเฉพาะอันพระราชาทรง มีพระทัยยินดีกระทำแล้วแปลตามปกติได้อยู่ แล้วก็ อุติ เมื่อพระราชาตรัสว่า ตาตะ แน่พ่อ ตุมเหท่าน จิรสังวตะ อาคตะเป็นผู้มาซึ่งการนานหนอ อัฏฐะเราไม่ต้องแปลแล้วก็ได้ท่านมา ซึ่งการนานหนอหรือมาช้าหนอหรือประมาณเนี้ย ฉะนั้นอัฏฐะเราตัดทิ้งไปได้เลย แล้วก็นี้ที่นั่งนี้ที่นั่งอีทางอาสนังนี้ที่นั่ง เราถ้าแปลโดยพยัญชนะอาจจะว่าอันว่าที่นี้เป็นที่นั่งย่อมเป็นอันนี้เราแปลเท่าที่มีอยู่ก็ได้นี้ที่นั่ง แล้วก็แปลโดยพยัญชนะก็แปล ตามที่เขาวางไว้ได้เลยได้ ท่านนั่งแล้วจงกล่าว มีความต้องการด้วยมีความต้องการด้วยวัตถุใด ทั้งท่านก็คือตุมเหตุตัวนี้นั่งแล้วจงกล่าวเถิด ความต้องการมีความต้องการด้วยวัตถุใด เห็นไหมมันจะไม่มีตะรับก็ได้ถ้าแปลโดย โดยอัด แต่ถ้าเกิดเราต้องการจะเป็นยะเป็นตะก็ได้ ความมีความต้องการด้วยวัตถุใดท่านนั่งแล้วจงกล่าววัตถุนั้น แต่เขามีอยู่เนี่ยเขามีอยู่เนี่ยมันยังสามารถมีจำนวนอยู่ในการแปลภาษาภาษาไทยเราได้อยู่นะแปลโดยอัด มีอยู่หรือมี แต่ว่าของท่านใจเทพโดนกินไปหนึ่งศัพท์ก็ไม่รู้จะแก้ไขยังไงดี ก็แล้วแต่ท่านโดนกินไป ตัวอื่นไม่เคยกินอะไรเลยนะกินมีอยู่หนึ่งศัพท์อืมผมต้องงงมากเลยไอ้ตัวที่กินจะกินเนี่ยมันมันไม่กิน ไปกินคำที่ถามแล้วเราตอบไม่ค่อยได้นี่ไม่รู้จะกินทำไมเนี่ย ทำไมจึงกิน แล้วเขามีอ่ะมี หรืออาจจะหรืออาจจะเรียกว่า ใส่คำว่ามีตัวเดียวก็ได้ ท่านมีความต้องอ่ามีความต้องการด้วยวัตถุใดนั่งแล้วจงกล่าววัตถุนั้นอ่าอย่างนี้ก็ได้ จึงกล่าวจึงกราบทูลอิมังคถังคาถานี้ว่า ก็ อันนี้เราก็แปลว่าข้าแต่มหาราชที่จริงถ้าเป็นสำนวนโดยอาจมันอาจจะ ข้าแต่พระองค์อ่าข้าแต่อะไร มันราชาศัพท์เยอะ แต่แปลตามปกติแล้วกันเหมือนแปลโดยนะสำหรับราชาศัพท์พวกนี้ ข้าแต่มหาราช อ่าข้าพระองค์พวกข้าข้าพระองค์ นี่ถ้าแปลโดยอาจเราอาจจะไม่เอาคำว่าทั้งหลายก็ได้ อ่าข้าพระองค์ดูดิเวลาเขาใช้คำเนี่ยนะเวลาใช้ ใช้แทนตัวเองอ่ะใช้ไม่ยัง ตกลงเคารพเคารพพระชาพระราชาหรือเปล่าหรือว่าเขาแต่งคาถานี้เพื่อรู้ว่าพราหมณ์นี้ ไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรหรือยังไง ใช้ตัวเองเป็นไม่อย่างเหมือนมีมานะแต่เวลาพูดกับกษัตริย์ใช้ หะตะวัง เหมือนไม่เคารพสักเท่าไหร่เนี่ยผมยังงงอยู่คาถานี้ทำไมแต่งแบบนี้ หรือว่าเขาไม่ค่อยรู้เรื่องรู้อะไรจริงๆอ่ะจึงพูดคาถาแบบนี้ แต่ตอนแรกก็คือสมทัตกุมารคนสอนไม่ใช่เหรอ ก็งงเหมือนกัน แล้วก็เขาแต่งอะไรแล้วก็แปลตามนั้นแหละ ข้าแต่มหาราช ข้าพระองค์ไถนา ด้วยโคเราใด อิสิจะมีหรือไม่มีก็ได้ถ้ากลัวเขาจะกินก็ข้าพเจ้าไถนาสิ มันไม่มีภาษาไทยแบบนี้เลย ด้วยโคเราใด แล้วก็โคสองตัวเหล่านั้นของข้าพระองค์มีอยู่ หรือข้าพระองค์มีโคสองตัว นั้น อยู่ ก็ได้ แล้วก็ ในการแปลประโยค ลวก คือ ถ้าเราจะคงประโยคมันไว้ ก็ตัดหนาทิ้งไปด้วยซะ ภาษาไทยเราคงไม่มีหนา ในโคสองตัวนั้นนี่ในโคสองตัวนั้นโคตัวหนึ่งตายแล้วข้าแต่พระผู้สมมติเทพในโคสองตัวนั้นโคตัวหนึ่งตายแล้ว หรือจะเป็นสำนวนที่ว่าเราเรียนตั้งแต่ชั้นประโยคสี่ขึ้นไปหรือสำนวนโดยอรรถ คำว่าในหนาเขาจะใช้คำว่าบรรดาแทน บรรดาโคสองตัวนั้น ใช้แทนคำว่าหนา กับคือใช้แทนคำว่าในหนาเลยดีกว่า ในกับหนาเนี่ย ตัดทิ้งไปเลยใช้คำว่าบรรดาแทนเลยบรรดาโคสองตัวนั้น โคตัวหนึ่งตายแล้ว ขัตติยะข้าแต่กษัตริย์ พระองค์ขอจงรับเอาโคตัวที่สองไปเถิด แล้วก็จบใส่หัวตะปู แล้วก็ข้างล่าง ประโยควุเตเหมือนเดิม เมื่อออกจากตัวรัญญาได้เลยถ้าเราแปลได้ เมื่อพระราชา แม้ตรัสว่าหรือ คือบางครั้งก็อาจจะเล่นเอ่อ ถ้าอันนี้อยู่ในวิชาปรับของประโยคหกก็อาจจะปรับจำนวนเมื่อในหลวงแม้ตรัสว่าในหลวงชื่ออะไรว่าในหลวง คือพระราชานี่ คือเมื่อในหลวงตรัสว่า โอ้ในหลวงภาษาในหลวงภาษาบาลีว่าอะไรเนี่ยจำไม่ได้เลย นั่นคือราชาราชาพระราชาเองแต่ว่าเราไม่ค่อยคุ้นกับคำนั้นไงเขาก็ปรับสำนวนมา นึกไม่ได้เลย เด็กชาวบ้านอย่างเราในหลวงนี่ภาษาบาลีว่าอะไรเนี่ย ยิงอยู่ทางภาคเหนือเนี่ยเอออะไรดีเนี่ยอ่า แล้วตรงนี้คือเราก็แปลไปตามปกติเมื่อพระราชาแม้ตรัสว่า พ่อ อ่า กิงวเทสิตวังเจ้า อ่าพ่อท่านอ๋อท่านละกันพ่อท่านพูดอะไร จงพูดอีก เราใช้ตัวประธานเดียวกันก็ได้ถ้าแปลโดยโดยอัดพ่อท่านพูดอะไร จงพูดอีก พราหมณ์ตังเอวะคาถังเอวะก็กล่าวก็กราบทูลคาถานั้นนั่นแหละ พระราชาทรงทราบเตนะ วิราชิตวากติตภาวัง ความที่คาถานั้นอันพราหมณ์นั้นกล่าวผิด ติดตามกตวาทรงแย้มหรือทรงกระทำการแย้ม วัตวาตรัสว่าสมทัตตะดูกรสมทัต ตุมหากังเคเห โคนา ในเรือน โคในเรือนของท่านพหูมันเยเห็นจะมีมาก คือเป็นของมากย่อมเป็นแล้วก็อาจจะแปลว่า ใช้มีแทน ตัวที่เป็นวิกติกตาแทน คือใครแปลไม่ได้อาจจะแปลว่า โคมาก โคในเรือนของท่านเป็นโคมาก เห็นจะเป็นโคมาก ก็พอได้อยู่ แต่ว่าถ้าแปล ให้เป็นภาษาไทยของเราก็อาจจะออกข้างหน้าไปก่อนสมทัตดูก่อนสมทัตในเรือนของท่าน เห็นจะมีโคมาก แล้วก็เมื่อสมทัตกุมารบุตเตกราบทูลว่า เทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมติเทพ ตุมเหหิโคทินาแล้วก็ใส่โคนามาเป็นตัวประธาน โคทั้งหลายที่พระองค์พระราชทานแล้ว โคทั้งหลายที่พระองค์พระราชทานแล้วอันแปลว่าที่ได้ถ้าเข้ากับตัวที่เป็นวิเศษณะฉะนั้นอันที่อยู่กับตัวที่เป็นวิเศษณะตัวนั้นวิกตาน่ะ สามารถแปลว่าที่ได้ ฉะนั้นตัวไหนเป็นวิเศษณะเริ่มมีรูปเป็นกรรมวัตถุ สามารถแปลว่าที่ได้อันตัวนี้ โคทั้งหลายที่พระองค์พระราชทานแล้วจะเป็นโคมาก นะ นี่ตุสิตวาเออตุขอไปโพโพธิสัตตสะตุสิตวาทรงยินดีต่อพระโพธิสัตว์ แล้วก็ทัตตวาพระราชทาน พระมนัสสะโสรสะโคเนโค สิบหกตัว แก่พราหมณ์ ที่จริงตรงนี้ ลองไปดูใหม่แล้วเนี่ยฉะนั้นในตัวโคสิบหก พระราชาเขาควรจะให้โคสิบหกตัวแก่พราหมณ์ แล้วไอ้จ่าสองจ่าเนี่ยมันควรจะอยู่กับสองตัวสุดท้ายนี้เท่านั้น ไม่ควรจะอยู่กับตัวหน้า เราแปลกันครั้งก่อนเนี่ยคือจะมีอยู่จ่าอยู่สามตัวฉะนั้นจริงๆแล้วมันควรจะพระราชทานโคสิบหกตัวแก่พราหมณ์ เสร็จแล้วก็ สิ่งของคือเครื่องประดับ และบ้านเป็นที่อยู่อาศัย ก็แก่พระโพธิสัตว์นั้นหรือแก่ โพธิสัตว์นั้นอันนี้ อาสาตัวนี้ควรจะโยกตัวนี้มาแล้วแปลตัวนี้ก็คือพระทานโคสิบหกตัวแก่พราหมณ์ สิ่งของคือเครื่องประดับและบ้านเป็นที่อยู่อาศัยแก่พระโพธิสัตว์นั้น พระมัทยังก็ทำให้เป็นพรหมทันก็ทำให้เป็นพรหมไทย แล้วก็ส่งโอโยเจสิส่งพราหมณ์ไปมหันเตนะยเสนะด้วย ยศ อันใหญ่ เพราะว่า เขาจะใส่แก่มาสองตัวทำไมเนี่ยผมว่ามันใส่เยอะเกินไปเนี่ย แก่ถ้าเกิดต้องการจะให้พราหมณ์ทั้งหมดเนี่ยตัวนี้ก็ตัดทิ้งไปได้เลยเนี่ยไม่ต้องใส่มาอีกแล้วฉะนั้น ฉะนั้นคือ โคโคพราหมณ์มาขอแค่โคสิบหกตัวฉะนั้นเขาก็ให้โคเออขอโคตัวเดียวเขาเลยให้โคสิบหกตัวแก่พราหมณ์ไป แต่แล้วส่วนภัณฑะคือเครื่องประดับกับบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ย อันนี้ก็ให้แก่พระโพธิสัตว์ฉะนั้นว่าเราแปลอาจจะต้องแปลโดยพยัญชนะใหม่ก็คือ ให้แล้วซึ่งโคทั้งหลายสิบหก แก่พราหมณ์แล้วก็ ซึ่งภัณฑะ คือเครื่องประดับด้วยซึ่งบ้านเป็นที่อยู่อาศัยด้วยแก่พระโพธิสัตว์นั้นก็ทำให้เป็นของอัมพรมพึงให้แล้วก็ส่งไปแล้วซึ่งพราหมณ์ด้วยยศใหญ่ถ้าแปลแบบนั้นควรจะแปลแบบนี้ โอเคครับมีใครสงสัยอะไรไหมสำหรับครั้งนี้ นนท์ชัยเทพ พิรุษ อันนี้กี่ให้สองให้ สามโอ้สามให้ไม่มีคำถามเลย พี่เอกชัย อันนี้ต้องเขียน เลขหนึ่งไว้ข้างในแล้วนะครับ โอเค